นี่พี่น้อง พรุ่งนี้นะคะนี่ ใครที่รอนะคะ นี่ใครที่อยากได้หยาดฝนเนาะ หยาดฝนผู้ใหญ่โชติเนาะนี่ นี่ค่ะ ถึงคิวแล้วถึงคิวของน้องแล้วนะคะ นี่สี่สิบชิ้นนะคะสี่สิบชิ้นแล้วก็นี่ค่ะพี่น้อง สีเทพารักษ์ค่ะ อันนี้แบบว่าลูกค้าถามกันเยอะมากมีต้นเล็กไหมมีต้นเล็กไหมนะคะ นี่เลย หลังจากโอปลูกนะคะ รอน้องแข็งแรงสักสองอาทิตย์เนาะแล้วโอก็จะมาแบบว่า มาเบ่งราคาเบาๆให้นะคะ นี่ดูค่ะ น้องงอกดีมากค่ะพี่น้อง งอกดีมากห้าสิบเจ็ดชิ้นค่ะ ผ่าไว้ห้าสิบเจ็ดชิ้น นี่ สีเทพารักษ์ค่ะนี่ พอโอปลูกเนาะโอปลูกโดนแสงอะสีมันจะเข้มเลยนะคะ สีเทพารักษ์เนาะ นี่แหละ ใครชอบเข้มๆนะ ใครชอบเข้มๆนี่เลยต้องสีเทพารักษ์เลยค่ะพี่น้อง นี่โอฝากติดตามด้วยนะคะพรุ่งนี้โอปลูกแล้วค่ะพี่น้อง พรุ่งนี้โอปลูกแล้วนะจ๊ะ แค่นี้นะจ๊ะฝากติดตาม ด้วยนะ สวัสดีค่ะ